สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่เล่าเรื่องลี้ลับกับหนุ่มคงกระพันครับหนุ่มคงกระพัน Official ก็ต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่ช่วยกันเป็นสะพานบุญในการอุดหนุนสินค้าจากคงกระพันสโตร์นะครับพวกเรารู้สึกขอบคุณและซาบซึ้งใจเป็นอย่างมากนะครับและปัจจัยที่ท่านผู้ชมได้ทำบุญมานะครับก็จะนำไปบูรณะปฏิสังขรณ์โบสถ์วิหารและสร้างศาสนสถานต่างๆรวมไปถึงช่วยเหลือพระสงฆ์หรือว่าเณรที่อาพาธนะครับช่วยเหลือการศึกษาของเด็กสร้างถนนสร้างสะพานและแน่นอนว่ายังมีการนำไปใช้ในสาธารณประโยชน์ต่างๆอีกมากมายตามแต่วัตถุประสงค์ของวัตถุมงคลชนิดนั้นๆนะครับและแน่นอนที่สุดนะครับว่าเงินส่วนหนึ่งก็จะถูกนำไปช่วยสร้างคอนเทนต์ดีๆที่มีคุณภาพในช่องหนุ่มคงกระพัน Official อีกด้วยนะครับ ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านมั่นใจได้เลยนะครับว่าวัตถุมงคลที่เราเลือกมานั้นเป็นของดีมีวัตถุประสงค์ที่ดีเพียงแค่ เอฟ ซี เข้ามาที่ ไลน์ แอดบางอ้อหรือตาม คิว อาร์ Code ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอขณะนี้หรือคงกระพันสโตร์ท่านผู้ชมก็สามารถร่วมบุญกับเราได้ทันทีนะครับและผมก็ยังยืนยันคำเดิมนะครับว่าเช่าวัตถุมงคลกับเราคุณจะได้ของดีได้ของแท้ได้ทำบุญและก็ได้สนับสนุนช่องเราให้มีคอนเทนต์ดีๆต่อไปครับผมหนุ่มคงกระพันขอบคุณมากครับ เล่าเรื่องลี้ลับในวันนี้จะเป็นเรื่องราวจากคุณลุงเทศ จินนะนะครับอดีตพรานป่าอดีตนักท่องไพรที่เขียนเรื่องราวเอาไว้ในหนังสือที่มีชื่อว่าสัญชาตญาณไพร เรื่องราวของคุณลุงเทศจะเป็นอย่างไรไปฟังกันเลยครับ ปู่เล่าเรื่องแม่หมูตั้งท้องนานสี่เดือนให้ฟังขณะที่มันตกลูกฝูงของมันจะกระจายล้อมแม่หมูคล้ายกับจะเป็นยามป้องกันภัยจากเสือตอนที่ลูกหมูยังไม่แข็งแรงและตอนที่ไม่สามารถเดินตามฝูงได้ทันแม่หมูจะสร้างรังให้ลูกหลบภัยเสือ ปู่เล่าเรื่องนี้ที่ป่าเชิงเขากระทิงขณะที่พากระผมมายิงหมูรุ่นได้หนึ่งตัว ช่วงนั้นอยู่กลางเดือนธันวาคมอากาศหนาวเย็นมากหมูสาวส่วนใหญ่ก็มักจะกำลังเป็นสัตว์เมื่อล่วงเลยมาถึงเดือนเมษายนปู่ก็พากระผมท่องเขากระทิงอีกครั้งและเราก็สามารถล้มกวางได้ตัวหนึ่ง ขากลับปู่ก็พากระผมข้ามสันเขาลงมาที่หุบชำบอนอ้อมดงหวายค้าเข้าดงเฟินเขตติดต่อกับดงตะเคียนและป่าโปรงเลียบลำธารสายหนึ่ง ปู่ก็ชี้ให้ผมดูไม้ล่ำแห้งท่อนเท่าแขนบ้างเท่าด้ามมีดบ้างต้นยาวประมาณหนึ่งวาเศษบ้างมันกองสุมสูงประมาณหนึ่งเมตรกลางกองไม้นั้นก็มีก้อนหินเท่าบาทพระสองสามก้อน ปู่ก็เล่าให้ฟังถึงกองไม้นั้นว่านี่แหละเป็นกองที่แม่หมูเขาดุนก้อนหินมากองรวมกันมันก็จะกัดต้นไม้ล่ำมาพาดก้อนหินแล้วก็เอาลูกเข้าไปซ่อนตัวอยู่ในช่องว่างพวกนั้น ตัวกระผมมองไปกระผมก็ไม่อยากจะเชื่อถึงความเฉลียวฉลาดของสัตว์เดรัจฉานที่สามารถสร้างสิ่งของเช่นนั้นได้ถ้าไม่ใช่คนเจนป่าจริงๆก็คงจะไม่รู้ว่ามันคือกองอะไรตัวกระผมก็ถามปู่ไปว่าแล้วฝูงหมูมันไม่ช่วยกันไล่เสือไปหรอกหรือปู่ก็ตอบให้เด็กฟังว่ามันไม่สู้ถ้าไอ้โคร่งมันแฝงตัวเข้ามาหมายจะตะปบกินลูกหมูลูกหมูก็จะมุดเข้าไปอาศัยอยู่ในรังแม่หมูก็จะหันหน้าสู้อยู่ตัวเดียวส่วนตัวอื่นๆก็จะวิ่งหนีกระเจิดกระเจิงเอาชีวิตรอด เอาเอาแล้วแล้วเสือโคร่งมันไม่กัดแม่หมูหรือครับปู่ ผมยังไม่คลายสงสัยก็ยังคงถามปู่ด้วยความเป็นคนที่ไม่รู้เราเป็นเด็กอ่อนประสบการณ์ ถ้าแม่หมูเผลอไอ้โคร่งมันก็จะกัดตายแต่ถ้าแม่หมูสู้ไอ้โคร่งมันก็จะทำทีหนีแต่มันก็จะไปไม่ไกลหรอก ไอ้โคร่งมันก็จะคุมเชิงอยู่ข้างนอกนั่นแล้วพอลูกหมูมันออกมาจากรังมันก็จะถือโอกาสวิ่งไปตะปบแล้วก็คาบไปกินยังไงล่ะ เอ้าแสดงว่าอย่างนี้เสือมันไม่สู้มันก็เป็นสัตว์ที่ฉวยโอกาสนะสิครับปู่ตัวกระผมออกความคิดเห็นไปอย่างนั้นเพราะรู้สึกแปลกใจว่าเสือเป็นสัตว์ใหญ่ที่มีความแข็งแรงมีเขี้ยวเล็บทำไมไม่สู้เจ้าหมูตัวอุ้ยอ้ายแบบนั้นปู่ก็เลยเล่าเสริมในตอนท้ายว่า บางครั้งขณะที่แม่หมูมันหันหน้าสู้ไอ้โคร่งบางทีมันจะมีหมูโทนอยู่ใกล้ๆได้ยินเสียงเสือคำรามคูมันก็จะเข้ามาช่วย ปู่เคยเห็นไอ้โคร่งมันถูกแม่หมูไล่กัดวิ่งหลบเข้าไปในพุ่มไม้ ไอ้โทนมันซ่อนตัวอยู่มันคอยฉวยโอกาสที่เสือเผลอกระโดดเข้ากระแทกด้วยเขี้ยวสลักที่ขาหลังไอ้โทนนี่มันแข็งแรงแล้วมันเพรียวไม่เบานะมันเอาซะไอ้โคร่งขาลากปู่ก็เลยยิงไอ้โทนตายคาที่แล้วก็ตามยิงไอ้โคร่งได้อีกตัวหนึ่ง เรื่องราวที่ปู่เล่าก็ทำให้ผมถึงบางอ้อว่าทำไมเสือมันระมัดระวังตัวเช่นนี้ไม้ล่ำแต่ละท่อนที่วางไขว้พาดกันอยู่บนก้อนหินเท่าบาทพระนั้นแห้งสนิทหลายท่อนเปลือกแตกงอเมื่อนับจำนวนดูก็มากกว่าแปดสิบท่อนมีไม้ล่อนแก่นเกือบสิบท่อนปู่บอกว่าแม่หมูมันคาบมาพาดก้อนหินก่อนไม้สดไม้ล่ำเท่าท่อนแขนที่หมูกัดนั้นถ้าเป็นไม้เนื้ออ่อนคือไม้กระทุ่มไม้มะกอกอ้อยช้างมอดไม่กินถ้าเป็นไม้เนื้อแข็งจำพวกเต็งรังมะค่าลิงเปลือกหนามอดจะเจาะชัยเป็นรูพรุนที่โคนมีรอยเขี้ยวกัดจึงเชื่อได้เลยว่าไม่ใช่ฝีมือของมนุษย์อย่างแน่นอนมันเป็นฝีมือของไอ้หมูนั่นละ รังหมูมีพื้นที่กว้างประมาณหนึ่งตารางวาอยู่กลางป่าโปร่งห่างชายดงประมาณหนึ่งร้อยเมตรปู่ชี้ที่ก้อนหินสามก้อนวางอยู่ข้างไม้ล่ำนั่นคือช่องว่างสำหรับลูกหมูที่จะเข้าไปหลบภัยปู่พากระผมมาท่องป่าชมรังหมูขณะที่ผมมีอายุสิบสองขวบเท่านั้นปีต่อมาตัวกระผมลุยป่าเป็นลูกหาบให้กับลุงมัดลุงพุ่มเคยเจอรังหมูเก่าไม้ล่ำที่มันกัดเอามาทำรังตากแดดกรำฝนผุหักไปเป็นจำนวนมากตอนที่ผมอายุสิบห้าปีตัวกระผมพบแม่หมูตกลูกใหม่โดยบังเอิญตัวกระผมสนใจดูมันสร้างรังให้ลูกหลบภัยเสือคนถ้าไม่เคยเข้าป่าถ้าไม่เคยอยู่ป่าไม่รู้จักหรอกครับว่ารังหมูเป็นอย่างไร ฝนเดือนหกหาแรกก็พรำลงมาไม่นานนักกลิ่นไอดินกลิ่นฝนก็โชยกระจายกระเจียวปรินอแตกโตวันโตคืนหญ้าระบัดใบอ่อนเขียวสดชอุ่มนกกระทาขันเพรียกป่าตัวกระผมชวนพี่ถมยาออกไปล่าสัตว์เช่นเคยเราช่วยกันแล่เนื้อฟานที่ริมธารเนื้อบางส่วนย่างไฟรุมอ่อนๆจนด้านนอกหมาดไฟแต่ด้านในยังดิบ เมื่อถึงบ้านก็หั่นเป็นชิ้นบางๆแต่มันก็ยังมีสีแดงสดเหมือนเนื้อที่แล่ใหม่พี่ถมยาก็ชำนาญในการย่างเนื้อไม่ให้เน่า ตัวกระผมเดินสำรวจดินโป่งกลางลำธารน้ำแห้งพบรอยหมูปรากฏอยู่แต่ก็มีรอยเสือเหยียบทับที่บวกน้ำริมลำธารเมื่อเดินต่อไปทางทิศใต้ก็พบรอยฝูงหมูป่าลงมากินโป่งหลายตัวไถปากคุ้ยดินลึกประมาณหนึ่งฟุตน้ำจึงซึมเอ่อล้นปริมหลุมมันนอนเกลือกกลั้วในบวกน้ำอยู่ครู่ใหญ่แล้วก็เดินขึ้นไปบนตลิ่งไถดินคุ้ยหากินหัวแห้วหัวเผือกที่ชายดงสังเกตน้ำในบวกยังขุ่นอยู่แสดงว่าหมูเพิ่งขึ้นจากบวกน้ำไม่นานนัก ตัวกระผมเดินล่องจากกลางลำธารไปไกลกว่ายี่สิบเมตรพบรอยหมูคุ้ยดินเป็นหลุมใต้โคนมาแหดเปลือกแตกเวอะถึงกระพี้ตัวกระผมจึงรู้ว่ามีหมูโทนตามหลังฝูงหมูอยู่ห่างๆบางทีก็อาจจะเป็นหมูโทนอายุเลยวัยรุ่นไม่มากนักเขี้ยวสลักก็กำลังงอกออกมานอกปากมันคงคันเขี้ยวตามธรรมชาติจึงครูดแล้วก็ถูกับต้นไม้ โดยปกติเสือโคร่งจะนอนพักผ่อนในเวลากลางวันแล้วก็ออกล่าเหยื่อในเวลากลางคืนแต่ถ้ามันหิวมันก็ไม่เลือกเวลาเหมือนกันเสือโคร่งตัวนี้คงจะตามตะปบหมูในฝูงที่ลงมากินโป่งอย่างแน่นอน ตัวกระผมกลับมาหาพี่ถมยาซึ่งย่างเนื้อแข็งได้ที่แถมยังสานตะกร้าห่างใส่เนื้อย่างไว้เรียบร้อยเขาได้ยินเรื่องเสือโคร่งเหยียบทับรอยหมูป่า พรานล่ากระต่ายก็หูผึ่งขึ้นมาทันทีเขาบอกว่าอยากจะตามไปอยากจะลองยิงหมูดูสักตัวซึ่งในขณะนั้นอยู่ในช่วงเวลาใกล้เที่ยงเรานั่งซุ่มอยู่หลังโคนไม้ขนาดสองคนโอบไม่นานนักหมูตัวหนึ่งก็ลากเสียงยาวเว้นระยะไม่ถึงห้านาทีมันก็คำรามขึ้นมาอีกหมูในฝูงหลายตัวครางอึดๆเราสองคนก็คลานลอดขอนไม้ที่ทอดตัวขวางหน้ามองตรงไปที่โขดหินสูงก้อนหนึ่งริมลำธารหมายจะแฝงตัวอยู่หลังก้อนหินก้อนนั้นเสียงฉึกฉึกดังขึ้นข้างหน้าเราสองหนตัวกระผมจับไหล่พี่ถมยาดึงเอาไว้ห้ามไม่ให้เขาขยับตัวไปข้างหน้าชี้ตรงโคนต้นไทรที่มีขนาดสองคนโอบซึ่งตั้งอยู่บนเนิน เราเดินเป็ดถอยหลังมาแฝงตัวบังโคนต้นกกเอาไว้พาดปลายกระบอกปืนพิงไว้ตัวกระผมสังเกตเห็นหมูตัวหนึ่งหนักประมาณเก้าสิบกิโลยืนหันซ้ายหันขวาอยู่ใต้รากไทรมันยกขาหน้ากระทืบดินสลัดหัวแกว่งหางอย่างหงุดหงิดอีกหลายตัวก็กำลังขุดเผือกตาแดงอยู่ริมลำธารน้ำแห้งหมูตัวนั้นก็ยืนนิ่งอยู่ประมาณห้านาทีเราได้ยินเสียงครางอิดแหลมเล็กอีกสี่ห้าตัวก็วิ่งพล่านออกมาจากดงหลังจากนั้นตัวกระผมหวนรำลึกถึงคำบอกเล่าของปู่ว่าแม่หมูชอบตกลูกใต้โคนต้นไทรเพราะเป็นที่หลบภัยเสือตามธรรมชาติหมูในฝูงจะขุดคุ้ยหากินเผือกรากไม้ไส้เดือนที่อยู่รอบๆคล้ายจะเป็นเกราะป้องกันภัยไม่ให้เสือเข้ามาตะปบลูกของมันหมูตัวนั้นครางอิดอิดเดินวนซ้ายวนขวารอบมูลดินตัวกระผมแน่ใจว่ามันเป็นแม่หมูตกลูกจึงสะกิดพี่ถมยาให้แฝงตัวกลับแล้วนั่งซุ่มอยู่หลังโคนต้นไม้ใหญ่เพื่อดูเหตุการณ์อยู่ห่างๆเวลาผ่านไปตะวันคล้อยบ่ายลงไปมากใต้ร่มไทรซึ่งอยู่ห่างประมาณหกสิบเมตรก็ดูขมุกขมัวหากโชคจะเข้าข้างเราก็อยู่ที่ลมป่าอับกลิ่นตัวพรานไม่ขจรขจายไปไล่หมูป่าให้เตลิดหนีไปไกล ขณะที่พี่ถมยากระซิบชวนกลับอ้างว่าห่วงเนื้อฟานแต่ตัวกระผมรั้งเขาไว้ให้อยู่ต่อเสียงครางแหลมเล็กทียิ่งขึ้นพร้อมๆกับเสียงครางอึดๆขึ้นมาบนเนินไม่กี่อึดใจเสียงครางก็ทวนขึ้นมาบนเนินตรงกันข้ามกับที่พวกเรานั่งซุ่มอยู่ กระรอกขาวตัวหนึ่งกระโดดจากกิ่งไม้เกาะเถาบันไดลิงไต่ไปแล้วมันก็หายเข้าไปกลางพุ่มไม้มันคงตกใจหมูแม่ลูกอ่อนพาลูกขึ้นไปบนเนินหลังจากนั้นไม่นานหูเราก็ได้ยินเสียงกราวคล้ายใบไม้แห้งถูกเหยียบพี่ถมยาชะเง้อแล้วก็มองออกไปตามเสียงนั้น แม้ท้องฟ้าแจ่มใสแต่พวกเราก็มองเข้าไปในร่มไม้ได้ไม่ชัดพี่ถมยาชี้ที่ต้นมะแหดเราจึงคลานลอดพุ่มเถาวัลย์แฝงตัวเข้าไปแล้วก็ปีนขึ้นไปนั่ง เราเห็นแม่หมูกับลูกน้อยวิ่งคลอเคลียล้อมหน้าล้อมหลังนับได้ถึงสิบตัวไม่น่าเชื่อว่าลูกหมูเกิดใหม่ไม่ถึงสามชั่วโมงมันวิ่งลุกลิกดูแข็งแรงมากเลยทีเดียว เทศนั่นหมูมันกัดต้นไม้อ่อนลากพาดขอนทำไมเนี่ย พี่ถมยากระซิบถามคงจะสงสัยในพฤติกรรมของเจ้าหมูผมรู้อยู่แล้วก็เลยบอกพี่เขาไปว่ามันก็ทำรังไว้นอนไง แม่หมูเอียงปากกัดต้นไม้เท่าข้อแขนล้มลงลากไปวางพาดขอนไม้ท่อนหนึ่งมันกระโดดข้ามกองไม้ที่วางไว้แล้วหลายท่อนปากกัดต้นไม้อีกต้นหนึ่งให้ล้มลงคาบมาวางพาดต้นที่วางไว้ก่อนแล้วในขณะที่เราสองคนมองแม่หมูอยู่นั้นไม่ทันสังเกตเห็นหมูอีกสองสามตัวก็เดินออกมามันคาบกิ่งไม้แห้งวางพาดกองไม้สดแล้วก็ตรงไปที่เถาวัลย์ใบดกกัดเครือดึงถอยหลังลากมาพาดกลางกองไม้ในขณะที่หมูอีกตัวก็ยังช่วยกันกัดต้นไม้ล่ำเท่าข้อแขนอีกหลายต้นวางพาดไขว้ไปมาสูงประมาณหนึ่งเมตรบนเนินดินริมลำธารมีต้นมะกอกอ่อนต้นกกและต้นตะเคียนขึ้นอยู่มากมายหัวเผือกหัวแห้วก็มีอยู่เต็มชายดงให้แม่หมูไม่ต้องออกไปหากินไกลรังตกกลางคืนมันก็นอนเฝ้าลูกอยู่ใกล้ๆในขณะที่แม่หมูไถปากคุ้ยดินเป็นหลุมแล้วก็นอนทอดตัวให้ลูกดูดนมเราก็ปีนลงจากต้นมะแหดตัวกระผมอ้างว่ากลัวแม่หมูตกใจหนีเตลิดไปไกลเสือคงเข้าตะปบลูกจึงห้ามไม่ให้พี่ถมยายิงหมูเขาดูไม่ค่อยพอใจผมนักพี่ถมยาตัดเครือแสลงพันสอดตาตะกร้าสะพายเนื้อกลับบ้านส่งถุงหัวฟานและท่อนขาให้กระผมสะพายเราเดินข้ามลำธารยังไม่พ้นด้วยซ้ำเสือโคร่งคำรามเสียงดังฝูงหมูลากเสียงยาววิ่งกราวทั่วราวป่าเราสองคนหยุดเดินโดยไม่รู้ตัวเสือโคร่งคำรามใส่แม่หมูตัวกระผมมองตามพี่ถมยาพี่ถมยาก็ถามผมว่าจะไปยิงมันเหรอตัวกระผมก็ย้อนถามพี่ถมยาว่าพี่ถมยาจะยิงไอ้โคร่งไหมล่ะพอผมพูดแบบนี้สีหน้าบูดที่ดูไม่ค่อยจะพอใจเมื่อสักครู่มันก็ดูสดชื่นขึ้นมาทันทีเขาหันมาทางผมแล้วก็ตอบว่า เอาสิยิงก็ยิงเถิด <laughs> เขารีบเดินกลับไปที่แผงเนื้อย่างปลดสายตะกร้าเนื้อแล้วก็เอาไปเกี่ยวไว้ที่กิ่งเปือยต้นเดิมตัวกระผมบอกเขาให้เปลี่ยนลูกกระสุนปืนเป็นลูกโดดเสียแล้วก็เพิ่มดินระเบิดอีกนิดเพื่อขับให้ลูกปืนแรงกว่าเดิม ตัวกระผมพาเขาเดินลัดเลาะริมลำธารไปประมาณแปดร้อยเมตรเดินอ้อมดงหนามดอนแล้วเราก็นั่งยองเดินเป็ดแหวกกอหญ้าหางหมาแฝงตัวอยู่ใต้ร่มขนางจากนั้นก็จึงคลานลอดพุ่มเครือหนามฟักฟ้าพ้นพุ่มหนามเราสองคนโผล่เข้าแนวป่าต่ำเข้าเขตพญาไม้อายุร้อยปีข้างหลายตัวไต่อยู่บนกิ่งแสงแดดเหลืองมนก็ค่อยๆจางทับยอดใบส่วนบนสิ่งนี้มันบอกพวกเราว่าดวงอาทิตย์ก็ใกล้จะลับขอบฟ้าแล้วตุ๊กแกร้องสนั่นดงสอดประสานเสียงกับจักจั่นกรีดเสียงเสียงดังก้องป่าทำให้รู้ว่าฝนจะต้องตกลงมาอย่างแน่นอนเร็วๆนี้ ขณะที่เราแฝงตัวอยู่หลังกอรวกเสือโคร่งมันคงจะผละหนีแม่หมูไปชั่วคราวหรือไม่ก็อาจจะมีหมูโทนซึ่งคุมฝูงอยู่ห่างๆเข้ามาขับไล่ เรานั่งรอคอยอย่างใจจดใจจอพี่ถมยากระตือรือร้นอยากจะล้มเสือโคร่งเขายกพานท้ายปืนแนบบ่าหลายหน หากเขายิงเสือโคร่งตายเขาคงจะดีใจแล้วก็โห่ร้องลั่นป่าเลยทีเดียว ดวงอาทิตย์หย่อนตัวลงไปอีกไก่ป่าเริ่มขันทีนกกระรางหัวงอกรวมฝูงร้องก้องป่าชะนีวุกวูอยู่ที่เนินเขารหัสไพรบอกเวลาสนธยาที่คืบคลานใกล้เข้ามาไม่มีวี่แววของเสือคำรามข่มขู่ดังขึ้นอีก ตัวกระผมรู้สึกว่าอยู่กลางความสงัดอันอ้างว้างวังเวงจึงค้นหาอุปกรณ์การเดินป่าซึ่งเตรียมตัวมาจากบ้าน ค้นกุกกักเพียงสองสามหนจึงหยิบไฟฉายขึ้นมากดสวิตช์ค้นหาห่อกระดาษห่อฟิวไฟฉายรวมกับห่อกล่องไม้ขีดไฟ รู้สึกอุ่นใจ หากมีความจำเป็นจะต้องจุดคบไม้รวกแห้งเดินกลางป่าในยามค่ำคืนถ้าหากฝนตกก็คงต้องใช้ไฟฉาย นกเขาแมวตัวหนึ่งครางที่ขอนไม้ต่อมานกแขกก็ร้องแก๊กแก๊กแล้วก็บินขึ้นไปเกาะกิ่งไม้แห้งผมจึงฉุดแขนพี่ถมยาไม่ให้ขยับตัวต่อมาเราได้ยินเสียงแม่หมูกระทืบดินย้ำทีหลายหนตัวกระผมสะกิดพี่ถมยาให้ฉวยโอกาสคลานไปข้างหน้าเพื่อหยุดอยู่หลังเครือสะอึบน้ำ ตรงนั้นได้ยินเสียงลูกหมูครางเราจึงฉวยโอกาสก้มหลังเดินยาวๆไปอีกหลายก้าวแล้วก็หยุดอยู่ที่หลังเถาวัลย์ขณะที่แม่หมูคำรามโป๊กเสือโคร่งก็คำรามสวนทันทีเราจึงฉวยโอกาสเข้าไปหลบอยู่หลังเครือบวบซึ่งอยู่ห่างจากรังหมูประมาณหกสิบเมตรเมื่อเข้าไปอยู่ใกล้รัศมีเจ้าป่ามากขึ้นพี่ถมยาก็ไม่กล้าพอที่จะแฝงตัวเข้าไปใกล้ๆมันมากขึ้นอีก ธรรมชาติของเสือโคร่งเป็นนักฉวยโอกาส มันมักจะไม่ค่อยสู้กันตัวต่อตัว ดังนั้นมันจึงวนเวียนอยู่รอบรังหมู ขณะที่แม่หมูหันหน้าสู้อ้าปากคำราม เสือโคร่งก็กระโจนหลบซ้ายหลบขวา ลูกหมูครางอิดอัดวิ่งออกจากรังไปมา ครั้งหนึ่งแม่หมูก็กระโจนข้ามโขดหินพุ่งตัวเข้าไปหาไอ้โคร่ง ลูกหมูร้องลากเสียงแหลมเล็กวิ่งพลุบเข้าไปซ่อนตัวอยู่ในรัง ไอ้โคร่งมันคงวิ่งไปวิ่งมาวนไปวนมาจนเหนื่อย ไม่อาจจะตะปบลูกหมูได้สมใจอยาก มันจึงเผยตัวตนออกมาเต็มๆ ผ่านริมลำธารที่อยู่ห่างเราประมาณ สี่สิบ เมตร เราจึงได้แต่มองมันลายเหลืองสลับน้ำตาลที่ขวางตัวแจ่มชัดเจน อายุของมันน่าจะอยู่ในช่วงราวๆประมาณ สี่ ปี ร่างกายยังโตไม่เต็มที่ มันก้าวเดินเนิบนาบช้าๆ ความเป็นเจ้าป่ามันซุกซ่อนอยู่ในบุคลิกที่เคลื่อนไหวอย่างหนักแน่น และมันก็เป็นบุคลิกที่มีอำนาจคมคูและมันก็มีเสียงคำรามอีกด้วย หลังจากนั้นไอ้โคร่งมันเดินข้ามลำธารหายเข้าไปในดงพญาไม้ เรารีบกลับมาถึงที่กองไฟย่างเนื้อฟานเมื่อตอนสาย ความมืดขมุกขมัวก็เริ่มโรยตัวคลุมป่าขังเราไว้กลางดงพงไพร ในดงมันมืดเร็วกว่าข้างนอกมากนัก เมื่อตะวันลอยตัวจมดิ่ง ความมืดก็จะเข้าปกคลุมทุกหนทุกแห่ง เราจึงไม่อาจกลับบ้านได้ ฝนเริ่มตั้งเค้า ครู่ต่อมาลมฝนก็พัดวู่ ยอดใบไม้ ยอดไม้ มันครางฮือฮือ เสียงคล้ายปีศาจคำรามยังไงอย่างนั้น หลายใบหลุดจากขั้ว พี่ถมยามองหาใบตองควงเพื่อไว้สำหรับบังฝน ตัวกระผมเคยผ่านป่าเขาล้นจนชิน จึงรู้แหล่งที่ต้นไม้เอนอยู่หลายต้น พอที่จะอาศัยหลบฝนได้ ผมจึงคว้ามือพี่ถมยาวิ่งไปทางจุดนั้น ระหว่างทางก็เก็บฟืนใส่รักแร้หอบพรุงพรังไปด้วย พี่ถมยาเก็บใบตองควงสดใส่ถุงไปด้วย เรามาถึงต้นรังขนาดสองคนโอบ เอนประมาณเจ็ดสิบองศา สายฝนเทลงมาหาใหญ่ ครู่เดียวเสียงน้ำป่าโจรก็ลงมาจากหุบเขา กว่าสายฝนเม็ดใหญ่จะเบาบางลง ดาวไถก็บ่ายคล้อยจนอยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ เวลาก็ล่วงเลยมาถึงเที่ยงคืน เรานั่งกอดเข่าแผ่นหลังชนกันอยู่กลางความมืด แบ่งข้าวเหนียวที่เย็นชืดสนิทเคี้ยวกินขจัดความหิวที่แสบท้อง ไก่ป่าก็ขันเพรียกในดงลึก เวลาผ่านไปไม่นานนักฝนก็ขาดเม็ด ฟ้าเปิดขึ้น ดาวพรายแสงประดับฟ้าวูบวาบ หิ่งห้อยบินกระจายแสงวิบวับแต้มความมืดดำ เหมือนเราอยู่ในโลกแห่งความฝัน ป่าสูงดงใหญ่ มันดูขรึมและข่มขวัญพวกเราในตอนพลบค่ำ เรานั่งฟังเสียงน้ำป่าไหลเซาะโขดหินสู้ซ่า สอดประสานเสียงกับอึ่งอ่างที่ครางระงมไพร เขียดครางเสียงดังแข่งกับกบภูเขาที่ร้องอึดๆอยู่ตลอดแนวลำธารไหลนานๆครั้งก็จะได้ยินเสียงช้างร้องแปรนๆกระหึ่มทั่วหุบเขา เฮ้ยเทศมึงได้ยินเสียงไอ้โคร่งคำรามไหมเนี่ยพี่ถมยากระซิบถาม ได้ยินนานแล้วเหรอ เออ ไม่นานหรอกได้ยินเมื่อตะกี้มึงลองฟังให้ดีสิเมื่อพี่ถมยาพูดแบบนั้นผมก็เงี่ยหูฟังอย่างตั้งใจแต่เสียงอึ่งอ่างมันกลบเสียงอื่นไปจนหมดพี่ถมยาหยิบไฟฉายในถุงส่องหาเหล็กไฟลูกโม่เขาบอกว่าฝอยปุยนุ่นในฝาปิดชุ่มน้ำมันก๊าซและเขาก็ค้นฝอยเรียวไม้รวกที่แห้งๆขึ้นมาตัวกระผมก็หักไม้มาจากริมลำธารวางรวมไว้กับท่อนฟืนหลายดุ้นใต้ใบตองควงสด โชคดีที่เชื้อไฟมันไม่เปียกน้ำพี่ถมยากับผมจึงก่อไฟได้เปลวไฟสีส้มก็สว่างโชติช่วงขึ้นเขาย่างเนื้อฟานกินต่างข้าวเสื้อกางเกงที่ชื้นอับและเหงื่อใครก็แห้งลงมันทำให้ร่างกายอบอุ่นขึ้น เรานั่งกอดเข่าหลังพิงกันเคลิ้มหลับไปครู่ใหญ่หลังจากนั้นท้องฟ้าสีน้ำเงินเข้มก็เปิดวันใหม่ทางทิศตะวันออกขึ้นพี่ถมยาถือไฟฉายลงไปที่ลำธารแล้วก็หิ้วพวงอึ่งดำและกบภูเขามาหลายตัวเขาผ่าท้องย่างบนถ่านไฟแดงสำหรับกินเป็นอาหารมื้อเช้าก่อนที่เราจะกลับถึงบ้านกัน เราช่วยกันย่างเนื้อฟานจนแห้งสนิทพี่ถมยาก็สะพายเนื้อขึ้นบ่าและเราก็เดินกลับมาที่เดิมห้อยสายตะกร้าใส่เนื้อแห้งไว้บนกิ่งเปลือยต้นเก่าเราสองคนก็กลับไปเยี่ยมรังหมูแม่ลูกอ่อน ในชั่วข้ามคืนผืนป่าก็ฟื้นคืนชีพน้ำป่าที่ขุ่นคลักมันเอ่ออยู่กลางร่องลำธารผ่านซอกหินตลอดสายเราเดินวนรอบรังก็พบว่าแม่หมูและลูกหมูทิ้งรังหลังจากฝนขาดเม็ดไปทางทิศใต้พี่ถมยาเดินรอบๆรังในรัศมียี่สิบเมตรก็เจอรอยเสือโคร่งผ่านหินลาดริมโคนไม้เขากวักมือเรียกให้กระผมไปตรวจดูอีกครั้งหนึ่ง เราตามรอยเสือที่ข้ามลำธารจนน้ำขุ่นคลักพบหยดเลือดแต้มอยู่บนใบไม้แห้งตัวกระผมนึกเอะใจจึงย้อนกลับมาที่รังหมูอีกครั้งเพื่อค้นหาสาเหตุที่แท้จริง เราพบหลุมขุดขนาดใหญ่ห่างจากรังหมูประมาณยี่สิบเมตรมีกอไม้บังปากหลุมเอาไว้ที่ปากหลุมยังมีรอยหมูอยู่หลายรอยเครือผักแผ้วที่คลุมกิ่งไม้แห้งถูกดันจนขาดตัวกระผมสันนิษฐานว่าหมูโทนมันคงสู้กับเสือโคร่งแล้วก็คงมีตัวใดตัวหนึ่งเพลียงพล้ำแล้วก็ถูกอาวุธคู่ต่อสู้ล้มลงทับกอไม้ได้แผลเวอะวะเลือดจึงทะลักหยดเปื้อนใบไม้ตรงบริเวณนั้น แล้วแล้วพี่ถมยาได้ยินเสียงไอ้โคร่งมันคำรามหลังฝนหยุดนานไหมล่ะ ก็ไม่นานหรอกเพราะเสียงมันเงียบฉันก็ถามแกจำไม่ได้เหรอ แสดงว่าตอนฝนขาดเม็ดไอ้โคร่งมันก็มาอีกในขณะที่แม่หมูกับไอ้โคร่งมันคำรามขู่กันไอ้เขี้ยวตันมันก็คงขุดหลุมซ่อนตัวอยู่ไว้ก่อนแล้วเมื่อไอ้โคร่งมันเดินวนอ้อมรังหมูเข้ามาใกล้ๆผมว่าไอ้เขี้ยวตันมันก็ถลันพรวดพุ่งออกมาชนไอ้โคร่งในระยะประชิด ไอ้โคร่งมันคงหนีไม่ทันมันก็จึงได้เลือดแบบที่เราเห็นนี่ไงพี่เข้าใจหรือยังเป็นอย่างที่ผมบอกพี่ไงผมพยายามอธิบายให้พี่ถมยาฟังแบบนั้นปู่เคยพากระผมนั่งห้างยิงหมูป่าที่ลงมาขุดกินหัวมันในกลางฤดูหนาวเมื่อปลายปีก่อน เสือโคร่งมันคงจะมารบกวนจนฝูงหมูไม่ยอมเข้ามากินหัวมันแต่หมูโทนไม่กลัวมวยป่าที่สนุกสนานจึงอุบัติขึ้น ตอนนั้นมันมีไร่มันเทศเป็นเวทีมวยหมูโทนทำทีวิ่งหางชี้หนีเสือโคร่งแต่พอมันวิ่งห่างไปไม่เกินยี่สิบวาไอ้โทนเจ้าเล่ห์มันก็หมุนสะโพกเบี่ยงซ้ายคำรามเสียงดังแล้วก็วิ่งสวนกลับมาเต็มแรงเกิดเสยเขี้ยวสลักทิ่มท้องเสือโคร่งตายสยองในครั้งนั้นและการชมมวยป่าของผมในครั้งนั้นมันก็เป็นชัยชนะของเจ้าหมูโทนนั่นเองและจากประสบการณ์ของผมเองที่เห็นกับตาในป่าและจากประสบการณ์ที่ปู่เคยเล่าให้ฟังผมเทศ จินนะจึงเชื่อมั่นเป็นอย่างยิ่งว่าไอ้เสือหนุ่มตัวเมื่อวานหากมันไม่ตายมันก็ต้องพิการแน่ๆล่ะครับ และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวจากคุณลุงเทศ จินนะนะครับเรื่องราวน่าสนใจวิถีชีวิตมุมมองของพรานป่าวิถีชีวิตของสัตว์ป่าที่เราจะไม่เคยรู้เลยว่าหมูสามารถทำรังเพื่อให้ลูกเข้าไปหลบซ่อนภัยจากเสือโคร่งได้แล้วหมูจะสามารถทำการก่อสร้างรังที่มั่นคงแข็งแรงโดยการจับไม้มาวางพาดแล้วก็วางซ้อนๆกันเป็นรังได้ไม่น่าเชื่อนะครับธรรมชาติสร้างสรรค์ให้เขาทำอย่างนั้นได้และผมก็ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าหมูป่านั้นมันใจกล้าใจเด็ดเดี่ยวถึงขนาดกล้าต่อกรกับเสือโคร่งอย่างไม่กลัวและแน่นอนที่สุดว่าผมก็เพิ่งรู้ตอนที่มาทำเรื่องราวแบบนี้ล่ะครับว่าหมูโทนนี่มันอันตรายถึงขนาดสามารถล้มเสือโคร่งได้เลยทีเดียวล่ะครับและถ้าหากว่าท่านผู้ชมชอบคอนเทนต์ในช่องของผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหนุ่มคงกระพันได้ทำคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ต่อไปนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ ถ้าท่านผู้ชมชอบเรื่องราวสนุกสาระดีในสไตล์หนุ่มคงกระพัน official นะครับก็สามารถดูต่อได้เลยครับนี่กดตรงนี้ครับดูต่อได้เลยเรื่องนี้ก็สนุกนะครับและถ้าหากอยากเป็นกำลังใจให้กับหนุ่มคงกระพันนะครับก็สามารถกดติดตามได้เลยตรงนี้กดเลยนะครับและถ้าหากอยากให้ผมยิ้มทั้งวันนะฮะกดกระดิ่งเลยผมจะไปหาท่านผู้ชมทุกวันเลยครับ